นกยามเช้า นกเขาขันนะครับ บรรยากาศยามเช้า เพื่อปีกแล้วครับ นกเขาพือปีกเลยนะครับ หนาวหนาวนกเขาหนาว นกเขาหนาวยามเช้า หนาวหนาวเลย นกเขาหนาว ยามเช้า ว้าว หนาวเลย มานี่มานี่ บรรยากาศยามเช้านกเขา จุกรู จุกรูกู เพื่อปีกเลยครับ บรรยากาศยามเช้า ออกกำลังกายยามเช้านกเขา
บ่นุ่งแต่ตัวนั้นล่ะ
นุ่งแต่ตัวไหน
ตัวบ็อกเซอร์
นุ่งแต่บ็อกเซอร์